อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
ครับกลับเข้าสู่เจ้านี้ที่ภาคเหนือครับช่วงนี้ช่วงอู้จ๋าของเฮาครับจะพาไปแอลนะหลังจากที่แอลมาแล้ว สามสี่
เจ้า
วัน วันนี้แอลแฮม
แม่น แอลแหมวันนี้ต้องบอกว่าปาไปแอลตีจังหวัดเจียงไฮ้
อืม แม่นครับ
เปิดมีกิจกรรมปิดท้ายสงกรานต์
เรียกว่าเป็นที่สุดท้ายกะ
จังหวัดอื่นเนี่ย จัดแล้วแล้ว
อืมอันนี้
แต่เจียงไฮ้มาแล้วเตี่ย
เดี๋ยวมาแล้วเตือคนเจียงไฮ้มันเล่นขนาดนะครับเนี่ย
แม่นเจ้าวันนี้จะสอบถามเรื่องของสถานการณ์การท่องเที่ยวรวมไปถึงการจัดกิจกรรมปิดท้ายมหาสงกรานต์เนี่ยนะเจ้าหนึ่งท่านตีจะมาให้ข้อมูลก็เฮาวันนี้จะได้อุจากับผอวิสูตรบัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเจียงไฮ้ผ่านระบบซูมตอนนี้ผอพร้อมอยู่แล้วนะเจ้าผอสวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสมสมัชยาคุณธีร
เจ้า
ครับ
พงษ์ และก็แฟนรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ NBT North ทุกท่านครับผม
ครับผม
เจ้าผอเจ้าสงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นจะได้พองเจ้าจังหวัดเจียงไฮ้
ครับน่าจะถือว่าคึกคัก
อืม
พอสมควรนะครับ
ครับ
เจ้า
นะฮะเพราะว่าการจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองของเจียงไฮ้เนี่ยจัดตั้งแต่วันที่สิบสามเนาะจนถึงวันที่วันถึงวันที่วันนี้นะครับวันที่สิบ
อืม
สิบแปดนะครับ
ครับ
เจ้า
ในหลายๆพื้นที่นะครับแล้วก็จริงๆการเล่นน้ำเนี่ยเฉพาะในในเขตเมืองเนี่ยน่าจะเล่นตั้งแต่วันที่สิบสิบเอ็ด สิบสองแล้วครับผมก็ถือว่าในภาพรวมก็ถือว่าม่วนงานสันเล้าขนาดครับ
ครับ
อ
ผม
อืม
ืม
โดยภาพรวมในตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผอครับสถานการณ์การแอวการนักท่องเที่ยวต่างๆในเจียงไฮ้นี่เพิ่มนักขึ้นก็ครับหลังจากการระบาดของโควิดแล้วก็เฮาปิกมาจัดงานเนี่ยครับ
อืมครับถือว่าหลังจากที่มีการเปิดการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนะครับเจียงไฮ้ก็ถือว่าเป็นเป็นจังหวัดที่เป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวตึงคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
เจ้า
ในเพราะว่าการเปิดท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะครับแล้วนี่พอต่อเนื่องในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่เนาะ
อืม
นะครับ
เจ้า
ครับ
งั้นจังหวัดเจียงไฮ้พะเยาและรวมทั้งเชียงใหม่ภาคเหนือเนี่ยเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเขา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 ว่าเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวหรือไฮซีซั่นของภาคเหนืออยู่แล้วนะครับ
อืม
เจ้า
มกรากุมภานะครับในช่วงนั้นเนี่ยอากาศปีนี้ก็ค่อนข้างหนาวเป็นใจนะครับ
ครับ
นะดอยแล้วก็ภูต่างๆแล้วก็ดอกไม้เมืองเจียงไฮ้เนี่ยถือว่าเป็นจุดดึงดูดการท่องเที่ยวรวมทั้งวัฒนธรรมต่างๆแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่ามีความหลากหลายเนี่ยก็ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเจียงไฮ้ค่อนข้างนักแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเริ่มเข้ามาเจียงไฮ้นักขึ้นนะครับก็คงจะคล้ายๆกับทางเชียงใหม่ซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
อ
แล้วก็
ครับ
ืม
ในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับทางทางการจีนเนี่ยได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมายังต่างประเทศรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยทั้งอากาศแล้วก็ทางบกเนี่ยก็ถือว่าทำให้
อืม
ความคึกคักของนักท่องเที่ยวนะฮะจึงนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศค่อนข้างดีทีเดียวครับของเชียงรายและพะเยานะครับ
ครับ
เจ้า
การเข้าพักของเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ประมาณน่าจะประมาณแปดสิบขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับโดย
โอ
ครับ
ภาพรวม้ก็ถือว่าดีค่อนดีค่อนข้างมากๆเลยครับผม
เจ้าจริงๆผอต้องบอกว่าผอดูแลสองจังหวัดนะจังหวัดเจียงไฮ้แล้วก็จังหวัดพะเยา
ครับ อืม ครับ
สงกรานต์ที่ผ่านมานี่บรรยากาศคึกคักตึงสองจังหวัดเนาะเจ้าผอเจ้า
แม่นครับเพราะว่าจึงพะเยาเปิ้นก็จัดงานเป็นทางการเนี่ยมีขบวนแห่วันที่สิบสามนะฮะริมกว้านพะเยาแล้วก็ทางเทศบาลเมืองพะเยาเนี่ยเปิ้นทำอุโมงค์น้ำเนี่ยผมก็เลยไปร่วมงานเนี่ยจัดม่วนนะครับผม
เจ้า อ
ครับ
อ่าแล้วก็
ืม
อืม
ขบวนก็มีถึงสิบกว่าขบวนในเขตชุมชนพะเยาเนี่ยครับก็ถือว่า
ครับ
ทำให้ท่องเที่ยวของพะเยาเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยก็คึกคักครับ
ครับ
ส่วนเชียงรายอย่างที่เรียนไปครับก็มีการเล่นน้ำแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วนะครับในเขตเมืองโดยเฉพาะที่ถนนสันโค้งน้อยเนี่ยถ้าพิธีกรสองท่านนี้พอจะคุ้นเคยเนี่ยโอ้เล่นกันนักกันหลายครับนะฮะแล้ว
เจ้า คนแน่นเลยเนาะเจ้า
แน่นขนาดครับถึงนักเที่ยวชาวไทยและชาว
<laughs>
ครับ
ต่างประเทศ
อืม
ครับผม
ครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาแอ่วนี่เขาอยู่ยาวไปเลยก่อนหรือว่าเขาจะเดินทางไปจังหวัดอื่นต่อเนี่ยครับ เท่าที่เรามีข้อมูลเนี่ยครับ
ครับผมก็ การมาช่วงปีใหม่เมืองของนักเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะเชื่อมกันหลายจังหวัดในในเขตภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้า
นะครับอย่าง มาเล่นเชียงรายเนี่ยก็จะไปต่อ โดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยถือเป็น
อืม
จังหวัดเป้าหมายของนักเที่ยวนะครับถึงนักเที่ยวคนจีนแล้วก็นักเที่ยวคนไทยนะแต่บางส่วนก็อยู่อยู่อยู่ในพื้นที่เชียงรายยาวเลยก็มีนะครับ
ครับ อืม
นะ
อืม
ครับผม
ถ้าดูถ้าดูจังหวัดอื่นตีเชื่อมโยงกับเจียงไฮ้ตอนเนี้ยเรื่องของการจัดกิจกรรมอะหยังอาจจะอาจจะบ่มีแล้วนะเจ้าผอแต่หันบอกว่าเจียงไฮ้ของเฮายังยังมีกิจกรรมปิดท้ายสงกรานต์อยู่กับเจ้าวันนี้
ครับ
แม่นครับที่เชียงแสนเนี่ย
อืม
เป็นเมืองที่เป็นอำเภอที่มีการจัด ประเพณีสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองเนี่ยสำหรับมุมผมผมว่ามีความอลังการและมีความเป็นความเป็นพื้นเมืองเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะครับ
เจ้า
ครับ
อืม
ทางอำเภอเนี่ยจัดงานตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสามเป็นต้นมาแล้วครับแต่ว่าไฮไลท์ของเปิ้ลเนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายนะครับอยู่ในช่วงวันที่
เจ้า
สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครับขบวนแห่มีช่วงบ่ายของวันที่สิบหกนะครับขบวนก็ค่อนข้าง
อืม
งามขนาดนะครับแล้วก็คนก็มาเล่นน้ำกันนักขนาดนะครับแล้วก็ต่อว่านี่วันที่สิบเจ็ดนะครับมีการแข่งเรือนะครับที่เชียงแสนเราเราก็ทราบกันนะครับว่า
ครับ อืม
เจ้า
แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำที่เรียกว่า อยู่อยู่หน้าเชียงแสนเลยนะครับเพียง
ครับ
การแข่งเรือเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งในประเพณีปีใหม่เมืองของเชียงแสนนะครับ
อืม
แล้ววันนี้นะเป็นวันสุดท้ายครับถ้าพิธีกรมาตันอยู่วันนี้ วันค่ำเลยครับผม
ครับ
เจ้า
นะฮะที่ถนนเลียบแม่น้ำโขงนะฮะตรงหน้า
ครับ
ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยนะครับก็จะมีการเล่น
เจ้า
อืม
น้ำกันโอ้เรียกว่า สองสาม กิโลเส้นนั้นนะครับวัน
อืม
ครับ
นั้นไปไปดูก็
อืม
คึกคักขนาดครับแล้วก็
ครับ
วันนี้มีการแข่งเรือรอบสุดท้ายครับช่วงกลางวัน
อ
อืม
เนี่ยนะครับ
ืม
ครับ
แล้วก็แมลงยังมีการมีการประกวดนางงามสงกรานต์นะ
เจ้า
อืม
ครับในวันสุดท้ายครับผมเพราะฉะนั้น
โอ้
อืม
วันนี้ก็สามารถไปไปแอลกันที่เจียงแสนน่าจะเป็นเวทีปิดท้ายของภาคเหนือแล้วก็ครับผม
ครับ
แม่นเจ้าน่าน่าจะบ่มีตีไหนจัดถึงวันนี้แล้วนะเจ้าผอเจ้า
อืม แม่นครับ อืม
น่าจะนะครับที่ข้อมูลมาอย่างเมืองแป้เพื่อกับจัดใหญ่ตะวันนอกสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
นะแล้วก็เชียงรายที่เจียงแสนก็มีถึงวันนี้นะครับก็
เจ้า
อืม
น่าจะเป็น
เจ้า
เวทีปิดท้ายจริงๆแล้วก็ตะมูอ่าตะมูรอบนอกนี่ยังมีมีหาน้ำก็อยู่สักพ่องอยู่เหมือนกันนะครับบางที่นะครับ
อืม ครับ
อืม เจ้าต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักขนาด
ของ ถ้าจะม่วนนะครับเนาะ
ถ้าไปแถวสันสันโก้งเนี่ย
อืม
อ่า ก็จะเป็นบรรยากาศการฉีดน้ำมาอย่างคนเล่นแน่นถนน แต่ถ้ามาเตียดเจียงแสนเนี่ยก็คือน้ำโขงนะเจ้าผอ
ครับ อืม
ตอขึ้นมาเลยนะเจ้า
แน่นครับ
สูบขึ้นมาเล่นเลยกะครับ
ครับ
แม่น
โอ้ บ่เคยไปสักเทื่อ
คุณธีรพงศ์ต้อง
น้ำน้ำ
ต้องไป
ไปแอว
โขงเนี่ยมี
ทดลองแล้ววันนี้
ครับน้ำโขงเนี่ยช่วงนี้เอ่อเป็นช่วงที่มีน้ำใสขนาดเนอะ
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนก็สูบน้ำนะฮะจากน้ำโขงมาหลายๆที่นะครับ
อืม
ตลอด สองสาม กิโลเนี่ยนะครับก็
ครับ
เจ้า
น้ำก็เย็นใสดีครับก็น่าเล่นเหมือนกันครับแต่บางที่เพิ่นก็ใช้น้ำประปาเล่นเหมือนกันนะครับ
ครับ เอ๊ะ อ่า ท่านผอครับ บริเวณที่จัดงานนี้คือมีการปิดถนนตัวครับ
ครับ
หรือว่ายังเปิดให้มีการสัญจรตามปกติครับ ถนนต่างๆในบริเวณงานเนี่ยครับ
ครับโดยภาพรวมในถนนเพราะว่าถนนกว้างเนาะถนนหน้าหน้าที่ว่าการอำเภอเจียงแสนนะครับเลียบ
ครับ
เจ้า
เลียบแม่น้ำโขงเนี่ยเปิ้นกว้างนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงในช่วงนี้รถสามารถสัญจรอยู่กับไปแบบจ้าๆนะครับ
อื
แต่ว่าช่วง
อืม
ม
มีขบวนเมื่อวันที่สิบสามช่วงช่วงบ่ายสิบสามในช่วงนั้นก็ปิดถนนอยู่ครับผมช่วงนี้ก็ถนนก็สามารถสัญจรได้ครับแต่น้ำนี่ก็ยังนักอยู่นะครับ
ครับ อืม แสดงว่าคนที่จะไปเล่นน้ำวันนี้ยังได้แหมวันหนึ่งนะ
เจ้าอ่ะวันนี้ เจ้า
ไปที่เจียงแสนก็ อันนี้คือเขาจะจัดกิจกรรมสุดคืนวันนี้เลยครับ หรือว่ามีช่วงเวลาที่จบกี่โมงอะไรอย่างกี่โมงพ้องครับผอครับ
ครับตามกำหนดการนี้ช่วงช่วงเช้าวันนี้ครับเก้าโมงเป็นต้นไปเนี่ยแข่งเรือรอบสุดท้ายเนาะ
ครับ
นะฮะตรงน้ำโขงหน้าที่ว่าการอำเภอเจียงแสนนะครับน่าจะเกินค่อนวันเกินเกิน
เจ้า
กึ่งวัน
เกินวันถึงถึงช่วงบ่ายน้อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ช่วงช่วงแมลงเนี่ยครับหัวค่ำนี่ก็จะมีการประกวดเวทีที่หน้าที่ว่าการอำเภอ
อื ม
เจียงแสนครับเพราะฉะนั้นแต่เล่นน้ำเนี่ยตอนนี้เล่นเล่นกันแล้วครับผม
เล่นตลอดเลยนะเจ้า
น่าจะ วันนี้ผมว่าปิดท้ายน่าจะน่าจะสำนักเหลือเก่าแล้วก็น่าจะน่าจะคึกคักครับผมวันนี้ครับ
ครับ อืม ครับอ
เจ้าอ่านอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วตีตีเข้ามาแอลช่วงสงกรานต์เนาะเจ้าผอเจ้าหันบอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มของนักท่องเที่ยวจีนตีมาเป็นคาราวานก็เดินทางมาผ่านอำเภอเจียงของจังหวัดเจียงไฮ้เหมือนกันเนาะเจ้า
ืม
แม่นครับ เจียงของเนี่ยถือว่าเป็นด่าน ด่านถาวรนะครับที่นักเที่ยวจีนเนี่ยนิยมเข้ามานะฮะในบรรดา ประมาณสี่ด่านหลักๆที่มีการเข้ามาในช่วง ช่วงก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เจียงของน่าจะเป็นด่านที่มีนักเที่ยวจีนที่เป็น แบบคาราวานรถยนต์เนี่ยนะครับ
อืม
เข้ามาน่าจะนักที่สุดในบรรดาด่านด่านอื่นๆตัวนะครับ
ครับ
ในช่วงวันที่สิบ
เจ้า
สิบเอ็ดเนี่ยเป็นสองวันที่มีนักเที่ยวชาวจีนที่ ขับรถมานะครับ เยอะที่สุดนะครับวันที่สิบที่ทท สำนักงานเจียงไฮ้ ทาง ทางจังหวัดแล้วก็ภาครัฐและเอกชนเนี่ยเราไปร่วมต้อนร่วมต้อนรับเปิ้ลเนาะ
ครับ
นะครับถือว่าเป็น
เจ้า
เป็น จุดแรกที่ได้รับการประทับใจเมื่อเข้าประเทศไทยที่ด่านเจียงของเนี่ยนะครับ
อืม
เจ้า
มีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเจียงไฮ้ก็ไปเป็นประธานในการต้อนรับนักเที่ยวจีนมาในวันนั้นเนี่ยประมาณประมาณสิบห้าคณะนะครับมาเป็น
อ
ครับ
กรุ๊ปๆนะคืรับ
ม
อืม
อ่าแล้วก็ รวมแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบคันนะวันวันแรกนะครับ วันที่วันที่สิบเอ็ดเป็นวันที่สองที่เราไปต้อนรับเนี่ยมีประมาณร้อยร้อยกันได้ครับประมาณแปด
ครับ
เจ้า
คณะนะครับสองวันเนี่ยจริงๆแล้วช่วงวันที่หนึ่งถึง
อืม
สงกรานต์แล้วก็ปลายๆจนถึงสิ้นสิ้นเดือนเนี่ยครับ
ครับ
มีการทยอยมาเรื่อยๆนะครับเฉพาะสองวันที่ผมพูดถึงนะครับ
อืม
ครับ
เจ้า
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวม ในในช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยครับก็ถือว่าเปิ้ลมาก่อนปีใหม่สงกรานต์
อืม
ที่ที่ภาคเหนือจะจัดขึ้นโดยเฉพาะที่เชียงใหม่นะครับ
ครับ
อืม
นักเที่ยวส่วนใหญ่ก็มา มากับผ่านกระบวนการขั้นตอนการเข้าเมืองของประเทศไทยนะครับรวมทั้งคนที่ขับรถเนี่ยนะครับจะต้อง มีการทำใบขับขี่ ของกรมการขนส่งทางบกโดย
อืม
ครับ
นะครับ
อ
เจ้า
เป็นใบขับขี่ชั่วคราวนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ทำให้การขับรถขับลาของนักเที่ยวจีนเนี่ย
ืม
น่าจะใช้คำว่าดีขึ้นมากในสมัยก่อนปีหกสิบเนาะแต่นั้นนี่มาเข้ามานี้เข้ามาก่อนนักนะครับแล้วก็
ครับ อืม
เจ้า
ระบบการเข้าเมืองแล้วก็การ
อืม
ดูแลเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็ยังแบบแบบนักเต้ากับในปัจจุบันเนี่ยครับผม
ครับอืมก็ต้องบอกว่า
อ่า อันนี้มั่นใจได้เลย
สร้างความมั่นใจให้ทั้งตัวคนขับที่เป็นนักท่องเที่ยว
แม่นเจ้า
แล้วก็คนที่อยู่ในจังหวัดตัวเนาะก็จะสามารถสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นนะครับ
แม่นเจ้า
อ่ะ สุดท้ายนี้ครับ ขอให้ท่านผอครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวไปแอวงานแหมซักเตื้อครับผม
ครับผมครับตะกี้ที่พิธีกรได้ได้พูดถึงนะครับในรายการว่าเจียงไฮ้เป็นเวทีปิดท้าย
ครับ
นะครับของงานปีใหม่เมืองที่เจียงแสนนะครับก็จัดมาตั้งแต่วันที่สิบวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายมีแข่งเรือเมื่อกลางวันเนี่ยนะครับแล้วก็มีเล่นน้ำริมแม่น้ำแม่น้ำโขงถนนเลียบหน้าที่ว่าการอำเภอ เจียงแสนเนี่ยนะครับแล้วก็แมลงก็มีการประกวดการนี้น่าจะ วันนี้น่าจะคึกคักครับก็ถือว่าเป็นวันส่งท้ายครับแล้วก็นอกจากนี้อยากจะเรียนว่า ในช่วงตั้งแต่เดือน ตั้งเมษาเป็นต้นมาเนี่ยครับททสำนักงานเจียงไฮ้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยวเพื่อสังคมเชียงแสนนะครับเราเมื่อเราได้จัดไอโครงการส่งเสริมการเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชมเมืองเก่าเชียงแสนที่ใช้ชื่อว่า เอล เที่ยวเทศเสน่ห์วันหวาวันวาน เชียงแสนเจียงไฮ้นะครับเที่ยวเทศเสน่ห์วันวานเชียงแสนเจียงไฮ้นะครับอันนี้ เป็น กิจกรรมที่พอเชิญชวนนักเที่ยวนะครับมานั่งรถรางของวิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคมเชียงแสนนะครับ ในวันเฉพาะในวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์ครับถึงตัววาเนี่ยนะครับแล้วก็รอบหน้าก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นะจนถึงเดือน พฤษภาคมนะครับแล้วก็เราจะประเมินว่าการตอบรับนักเที่ยวในช่วงเมษาพฤษภาเนี่ย จะจะต่อต่อเนื่องก่อนนะครับเราก็หวังว่าเราจะต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเชิญชวนครับมาแอวเชียงแสนนะไป ถ้าในวัน นักขัตฤกษ์แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับก็จะมีกิจกรรมนั่งรถรางนะครับ รอบละ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆครับมีรอบเช้าเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็รอบบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งครับอันนี้ก็เชิญชวนมาแอวเจียงไฮ้แล้วก็ ลวดมาเชียงแสนนะครับมานั่งรถรางชมเมืองเก่าโบราณเชียงแสนครับผม
เจ้าอ่ะเจียงไฮ้แอลได้ตลอดทั้งปี
ครับ อืม
อันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เขาอ่านซูมหาผอนี่สดจากที่บ้านเลยเนาะเจ้าผอ
ครับ
ครับผมครับกำลังจะไปเจียงไฮ้ครับผม
เจ้าถือโอกาสนี้ ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่เมืองท่านผอตัวนะเจ้า
สวัสดีปีใหม่เมือง
วันนี้ยินดีจัดนักเจ้า
ยินดีจัดนะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่พิธีกรทั้งสองท่าน
เจ้
สวัสดี
นะครับแล้
า
คร
วก็สวัสดี
ขอบคุณเจ้
ับ ขอบคุณ
ปีใหม่
า
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านตัวครับผม
เจ้าอ่ะวันนี้ยินดีจัดนักเจ้าผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเจียงไฮ้ผอวิสูตรบัวชุมอ่ะบรรยากาศวันนี้ควันหลงเขาห้องว่าเป็นควันหลงได้เหรอ
ครับ ต้อง ต้องบอกว่าเป็นต่อเนื่องเหมือนวันไหลอีนะครับ ก็ไผที่ยังบอกฮู้ว่าจะไปแอลที่ไหน ไปเชียงแสนได้เลยวันนี้ยังมีการเล่นน้ำกันอยู่นะครับ
เจ้า แม่นเจ้า เจ้า
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นึง ช่วงหน้าปิ๊กมาพอเรื่องที่น่าสนใจกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ภาคเหนือ